อันนี้ก็จะเป็น ยักษ์ยางแก้คันจิ๋วนะครับกับคลองธรรมชาตินะครับ กัดเลยนะครับตัวเล็กนะครับกัดไม่โดนครับ โดนครับ โดนครับไซส์ก็ปลาเกลือไซส์แว้นนะครับ นี่ครับ ก็เป็น ยักษ์ยางแก้คันจิ๋วนะครับตัวนี้ครับน้ำหนักดีนะครับ ตีได้ไกลนะครับแล้วก็ใบลิ่วที่เตะหนามนี่นะครับก็ เรียกปลาดีครับ action แปลกๆดีครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับยักษ์ยางแก้คันจิ๋วมีตัวไงโดนแน่นอนครับ สุดยอดครับ